นี่คือข้างที่ทาเห็นไหมคะ และนี่คือข้างที่ไม่ได้ทา มันจะปรับผิวให้มันดูผ่องๆขึ้นมาในระดับหนึ่งนะคะ
นะคะกันแดดอีฟฝาสีดำตัวนี้มีสีค่ะจะใช้แทนรองพื้นหรือว่า BB เลยนะคะ หรือว่าวันสบายๆเนี่ยที่เราไม่แต่งหน้า มันจะเป็นตัวปรับผิวให้มันดูใสทันทีที่ใช้นะคะ แต่ตัวนี้มันไม่ได้เป็นรองพื้นนะคะ มันไม่หนักหน้า เพราะว่ามันเป็นเนื้อ smooth ค่ะนี่มันเกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคุมมันยาวนานถึง 12 ชั่วโมงด้วย ผิวแห้งก็ใช้ได้เพราะว่ามันชุ่มชื้นเกลี่ยง่ายมากๆ ผิวมันก็ใช้ได้เพราะว่ามันคุมความมันได้ดีมากๆเลยนะคะ นี่จะทาให้ดูข้างหน้า ให้ดูเห็นความต่างระหว่างข้างที่ทาและข้างที่ไม่ทา เสร็จแล้วนี่คือข้างที่ทาเห็นไหมคะ และนี่คือข้างที่ไม่ได้ทา มันจะปรับผิวให้มันดูผ่องๆขึ้นมาในระดับหนึ่งนะคะ เท่านั้นเอง แต่ว่ามันไม่ได้แบบเป็นบีบีให้มันเหนียวเหนอะหนักหน้าอะไรเบอร์นั้นนะคะ เป็นเนื้อ smooth ที่มันเกลี่ยง่ายมากๆตัวนี้วันไหนที่ขี้เกียจแบบแต่งหน้าก็จะใช้แค่แบบว่าตัวเซรั่มอีฟครีมเจลอีฟบำรุงผิวหน้าทำให้หน้าสดแล้วก็ยังใสอยู่ แล้วก็ใช้ตัวกันแดดตัวนี้แหละค่ะ ที่แบบว่าเป็นตัวที่ทำให้หน้าเรามันดูแบบว่าเนียนๆผ่องๆอยู่อะไรอย่างเงี้ย อย่างวันนี้จ๋าจะออกไปกินข้าวใช่ไหมจ๋าก็จะแบบว่าขี้เกียจแต่งหน้าก็จะแบบว่าแค่เนี้ย ออกจากบ้านไปกินข้าว มันก็จะเป็นตัวที่ปรับผิวให้มันเนียนๆผ่องๆขึ้นมาในระดับหนึ่งเห็นไหมคะ ทำให้เราหน้าสดก็ยังคงใสปิ๊งอยู่แบบนี้เห็นไหมใครสนใจก็กดได้ที่ตะกร้าตัวแทนอีฟทั่วโลกได้เลยค่ะ ถ้าอีฟทำรับรองค่ะว่ามันป้องกันได้แน่นอน